จากบริษัทนิสิตแอนด์พาร์ทเนอร์นะคะ วันนี้แวะมาบอกต่อข่าวสารดีๆค่ะ บริษัทเปิดรับสมัครบุคลากรเพิ่มแล้วนะคะสำหรับตำแหน่งเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินทางโทรศัพท์นะคะ อายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับม สาม ขึ้นไปนะคะ พูดเก่งและไม่มีประวัติอาชญากรรมสามารถสมัครได้นะคะ ฐานเงินเดือนนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ เงินบวกพิเศษช่วงทดลองงานอีก หนึ่งพัน บาท และยังไม่พอค่ะ ยังไม่รวมค่าคอมมิชชั่นนะคะ เริ่มต้นสตาร์ตตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไป สูงสุดไม่มีเพดานกั้นเลยค่ะ ตามความสามารถเลยนะคะ ไม่มีอั้นค่ะ รายได้รวมดีมากๆเลยนะคะ หากน้องๆท่านไหนนะคะ พูดเก่ง พูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยชัดคำนะคะ สามารถเข้ามาสมัครได้ที่บริษัทนะคะ ได้ทุกวันเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป หรือส่งเรซูเม่ผ่านอีเมลเข้ามาก่อนได้นะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่ ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์หนึ่งสี่ สองแปดศูนย์ศูนย์ กดต่อ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้เลยค่ะ